สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินฟรีต้มยำกุ้งของตัว Slimz นะคะทุกคน ซึ่งเสียดายนะคะ เป็นสกินระดับ limited สีเขียวอยากให้มีเอฟเฟกต์สกินอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV แล้วก็สกินฟรีอะไรใหม่ๆ ซึ่งสวยมากนะทุกคน นี่หมุนๆรอบๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการรับปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สกินฟรีต้มยำกุ้งแบบพร้อมๆกันนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับสกินฟรี Slimz ต้มยำกุ้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะจนถึงวันที่ 17 เลยก็คือง่ายมากนะคะมาตรงนี้นะคะ คือสกินจะได้รับเมื่อเปิดตรงนี้ครบทุกช่องนะ ตรงนี้จะได้เป็น อีโมจิ ได้รับอีโมจินะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปปีใหม่ 15 วันเอง ได้ตังค์ด้วย แล้วก็ คัมภีร์ทั่วไปนะคะ เปิดครบก็จะได้ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บคะแนนนะคะ นี่ login เราก็จะได้กุ้งสดมา 20 กุ้งนะคะ ทุกคน 20 ตัว เราอยากได้ช่องไหนไปก่อนแล้วก็ เปิดไปก่อนเราอยากได้เป็นอิโมจินะคะ ซึ่งมันจะใช้ทั้งหมด 15 คะแนนนะคะ วิธีเก็บคะแนนก็คือ เข้าร่วมเกมนะคะ ก็ได้ไปอีก 10 คะแนนนะ แล้วก็ login สะสมนะคะอีก ล็อกอินสะสม 5 วันนะคะ ก็ได้ไปอีก 45 แต้มก็ง่ายๆนะคะทุกคน แค่เข้ามาล็อกอินแล้วก็เล่นเกม ROV วันละเกมหนึ่งแล้วก็มารับกุ้งสดเนี่ยนะคะทุกคนกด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 ไปให้มันครบนะคะ แค่นี้ง่ายๆก็จะได้เป็นสกิน Slimz ฟรีต้มยำกุ้งแบบง่ายๆแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฉลองแชมป์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปเข้าไปเล่นนะคะ นี่ มีโหมดเดี๋ยวมันจะได้เป็นอะไรนะ ส่งอะไรเกิดขึ้น นี่เราก็จะได้กล่องจดหมายหัวใจแบบนี้นะคะทุกคน ส่งใจ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกินตัว Slimz ให้ดูนะคะทุกคน ไว้ว้าไปสู่หน้าตารีวิวสกินกันเลยตอนนี้นะคะเราก็กดมาเป็นโหมด 33 ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เพราะว่าเล่น 55 น่าจะนานนะคะ กับรีวิวคร่าวๆ เกมนี้คือเป็นเกมแรกเลยที่เล่นตอนปีใหม่นะ เอาโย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 เร็ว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 เอ้ยเกือบละโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เล่นเสร็จกันเรียบร้อยแล้วก็ defuse ไปนะคะ เล่นขำๆนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสมากๆนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ เมื่อมาทำการเข้าร่วม1เกมก็กดรับไปเลย ตอนนี้ได้กุ้งมาเพิ่มอีก 10 ตัวแล้วนะคะกดรับไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มาฉลองแชมป์นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับ d t แท Talon นะคะปุ๊บนี่ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารสวยๆแบบนี้เลย ก็กดใช้ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินฟรีนะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ อันนี้คืออะไรโอ้ยสามารถเริ่ม challenge ใหม่ได้ด้วยนะ นี่อ่ะก็มาตรงนี้นะคะ เล่นง่ายได้สกิน Legend ฟรีนะคะ เราว่า challenge ก็คือดีมากๆ สามารถรับสกินได้ 2 ตัวกันไปเลย แต่เราน่าจะมีเกือบหมดแล้วนะ กล่องของขวัญคริสต์มาสนี่อ่ะประมาณนี้นะคะ หากชอบกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ